นี่พี่น้อง น้ำจิ้มซีฟู้ดแบบรสชาติแบบเข้มข้นเลยครับ แซ่บของเขาดี ลองเบิ่งนะพี่น้อง สวัสดีครับผมพอกับผมครับ อิแอบแซบนะครับในช่องของ อิแอบแซบ Channel โอ้ยบ่แมนบ่แมนบ่มี Channel พี่น้อง อิแอบแซบซื่อๆนะครับ ครับมื้อนี้ครับคือเก่าครับ จักสิแซ่บบ่แซ่บเนาะพี่น้องเนาะ พาพี่น้องมานี่ครับ กุ้งครับกุ้งแม่น้ำครับสดๆเลยครับ ดินกระแนวกระแนวนี่ครับ กุ้งแม่น้ำสดๆนี่ครับจุ่มแม่น้ำมาสีมาซาซิมิกุ้งครับกุ้งแม่น้ำ ซาซิมิกุ้งแบบสดๆครับนี่ครับน้ำจิ้มซีฟู้ด น้ำจิ้มซีฟู้ดนี่ก็ เป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดที่ขายกับปลาเผาเลยครับ แซ่บที่สุดในย่านนี้แหละครับปลาเผาร้านเนี่ยซีฟู้ดเนี่ยสุดยอดแล้วครับน้ำจิ้มเนี่ย ถ้าพี่น้องเข้ามาแล้วนะครับ รบกวนพี่น้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับ อิแอบแซบนั่นนะครับผม ครับเว้าหลาย กุ้งสดๆมันสิบ่สดพี่น้อง <laughs> จัดเลยครับแต่ก่อนอื่นครับ คือเก่าเนาะจักกุ้งข้าวบ่ข้าวบ่ฮู้ <laughs> ผมแกะข้าวไว้ก่อนพี่น้อง ขออนุญาตได้พี่น้องนะ โอ้ยของแท้ <laughs> ล้างกุ้งมาใหม่ๆเลยพี่น้องสะอาดแล้วล่ะแต่ว่า เดี๋ยวจะใส่น้ำโซดาครับล้าง อีกเทื่อนึงนะครับพี่น้อง นี่ครับ เนี่ยเอาน้ำโซดาล้างอีกรอบนึงนะพี่น้อง มาครับพี่น้องจัดเลย อันดับแรกตรงเนี้ย กุ้งมาได้มาใหม่ๆเลย โลหนึ่งพี่น้อง กุ้งแม่น้ำ จัดสดๆให้มึงเลย ซาซิมินะครับเพราะว่าซาซิมิกุ้ง โอ้แกะยากเว้ย <laughs> บ่ได้ตัดไว้ก่อนเอา พี่น้องเดี๋ยวเนี่ยครับ ล้างน้ำโซดาจักหน่อย มาพี่น้องมา ผักก็ยังที่เห็นนะครับ มีหลายอย่างอยู่ แต่ลองเอานี่มากินเมืองนะพี่น้อง เขาว่าบักพริกหวาน แม่นบ่ พริกมันหวานอยู่บ่ ลองเบิ่งครับ หวานของเขาอยู่ดีบักพริก เอาหัวก่อน พี่น้อง กุ้งสดๆเลยนะ มื้อนี้ก็มากินบรรยากาศนอกบ้านครับ กินหน้าบ้านนะครับก็สิมีเสียงรถรบกวนอยู่จักหน่อย แต่บ่เป็นหยังครับเสียงรบกวนบ่ได้เกี่ยวกับแซ่บบ่แซ่บแซ่บคือเก่าเนี่ย กุ้งสดๆเลยพี่น้อง ล้างน้ำโซดาจักหน่อยนึง เขาว่าเอาเส้นมันออกอยู่วะบ่เกี่ยวดอก ลงท้องคือเก่าเลยพี่น้องมา ซีฟู้ดแบบโอ้ยของแท้เลย เนื้อหวานครับ ได้ขนาดมาแล้ว เอาหัวก่อนนะพี่น้องนะ รสหลายครับ ของแซ่บนี่แกะยากอยู่พี่น้อง แกะแล้วก็ล้างก่อน สดแล้วนะพี่น้อง กุ้งหวานนี่ดิ ลองกินเบิ่งเลยพี่น้องกินหวานๆจังซี่โอ้ย เผาก็สิแซ่บอยู่ดอกแต่ว่าสดๆจังซี่มัน หวานครับเนื้อหวาน แช่ไว้ก่อน ช้านะพี่น้อง <laughs> บ่ทันใจ แกะไว้แกะไว้แล้วสิ กินเทื่อเดียวเลยสดปับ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 ดีกว่านะพี่น้องเนาะ มันสิแซ่บ มึงเนื้อมันเนื้อแน่นๆเลยพี่น้อง เนื้อแน่นๆเลย เนี่ยล้างโซดาแล้วก็เนี่ยพี่น้อง น้ำจิ้มซีฟู้ดแบบรสชาติแบบเข้มข้นเลยครับ ผักหลายแห้งก็กินผักหยัง หัวกัน เดี๋ยวแก่ข้าวไปหน่อย กุ้งแห้งหวานอีกโอ้ เนื้อกุ้งสดๆมันหวานอยู่แล้วเลยพี่น้อง ถือแก่ข้าวไปเนี่ย <laughs> ของแท้เลยวะ <laughs> มื้อนี้ก็ลม ช่วยๆน้อยๆอยู่พี่น้องแต่หากแดดแห้งโอ้ยร้อน แกยากอยู่ ของแสบพี่น้องของแสบมันก็ยาก แซ่ไป เนี่ยพี่น้องมา เริ่มต่อเฮา ผักก็มีหลาย ได้กุ้งหวาน เนื้อแน่นๆเลยพี่น้อง เบิ่งนะเนื้อแน่นๆเลย เนื้อแบบ หวานเลยพี่น้อง <coughs> ลองเหมือนกันนี่มั้ง ลองเหมือนกับผักขาจะอมพี่น้อง รถแล่นหลายมันเนี่ย โอ้เนื้อหวานดีพี่น้อง เบิ่งเนื้อแข็งๆเลยพี่น้องเนาะ ยิ่งกับผักขาวแสบอยู่ ต่อท่า แต่งกับมี ขอโทษเพราะว่าไฟเสียงรถได้พี่น้องเรื่อง บ้านที่ถนน อันนี้ก็ถือว่าเป็นเสียงดนตรีประกอบ เอามานี่ดีกว่าแสบดีกว่า แก้ยากอยู่ แกะแล้วแซ่ไปแซ่ไปพี่น้อง นี่น้ำโซดาเลยพี่น้อง อันนี้มันก็ว่าเส้นมัน ใส่น้ำโซดาไว้ จะไปเรียนรู้วิธี แกะกุ้งมาใหม่พี่น้องเอ้ย <laughs> แต่เป็นอย่างแต่แสบ น้ำโซดาพี่น้อง ล้างอีกเทื่อนึง ล้างสะอาดมากละแต่แกะเราก็เลยเอามาล้างน้ำโซดาอีกเทื่อนึง นี่ครับ พี่น้อง เอา ตัวใส่ แซ่บของเขาดี ลองเบิ่งเด้อพี่น้อง รสกระไรมือนี่ ครับ มื้อนี้นะครับ ซาซิมิกุ้งครับ กุ้งแม่น้ำ สดๆเลย ครับน้ำจิ้มซีฟู้ดแบบรสชาติแบบจัดจ้านแห้งพี่น้องเข้มข้น แซ่บของแท้ดีครับ กับพี่น้องที่เข้ามารับชมกับขอบคุณหลายๆนะครับก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ครับ อิแอบแซบนะครับ มื้อนี้ก็โอ้แซ่บของแท้พี่น้อง แค่นี้นะครับเนาะขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีครับ